สวัสดีพี่น้อง มาวันนี้วันที่ยี่สิบสี่ ฝนตกเบิดมือเมื่อวานกับเบิดมือพี่น้องเอ้ย เป็นละอองฝนหมดเลยมื้อนี้ น้ำรอบคางรอบเอวก็เริ่มสีมาแล้ว มื้อนี้อำเภอแม่แตงเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศทงไร่ทงนา เขากำลังออกห่วงพี่น้อง บรรยากาศ รอบๆ ฝนลิ่น หลายๆหมองหลายๆบอนกับน้ำท่วมพี่น้องเอ้ยเชียงดาววัตวานเมื่อวาน ใครที่อยู่ติดแม่น้ำปิงก็อันตรายเด้อน้ำไหล แต่แถวนี้ปลอดภัยพี่น้อง เดี๋ยวก่อนเด้อ ก็เสียงนก ไงจ๊ะ พอดีแขกออกมา เอาพี่น้องมาเบิ่งหน้าบ้าน เปียกเบิดแต่ฝนมันลิ่นเบิดมือเบิดคืนพี่น้อง แต่มือว่านละ อุ้ย ตอนนี้น้ำเขาก็ได้ปล่อยออกเพราะว่าน้ำมันหลายแฮง ใบบัวอ่อน พู ใบอ่อนเต็มเลย ฝนตกหลายๆพื้น <coughs> พื้นดินมัน นุ่มหมดแล้วพี่น้อง อันตรายเลยได้ปล่อยน้ำออก อีกรอบหนึ่ง มาอัปเดตรอบๆ เนี่ย พื้นนี่นุ่มหมดเลยพี่น้อง มันอุ้มน้ำหลายโพด เวลาเขาย่างนี่ นุ่มเลย คือสิมีแดดกับบ่มีพี่น้องมีแต่ฝน ลิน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 ลงมา ฝนทางฝนก็วัด พี่น้องมาย่างเมืองรอบๆมานี่ คลิปก็บ่ได้ลงหรอกพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์บ่ค่อยดีไหม น้ำจนว่าคุณ บักพร้าวเต็มต้นอยู่พี่น้อง เดี๋ยวลงคลิปแล้วก็สิไปเข้าไปในเมือง สิไปพอน้ำท่วมมาบ่ แถวแม่ริม แต่ข่าวเมื่อวานเพิ่นน้ำท่วม แหมผักกระถินแก่เบิด เปียกเบิดเลย สะพานเปียกเบิด ฟ้าเป็นน้ำเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ เอามื้อนี้คลิปนี้เก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งพี่น้อง ฝนตกลิ้น วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เด้อพี่น้อง เอาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอีสานเหนือพาเลาะเด้อพี่น้องเด้อ บ่ค่อยได้ลงคลิปดอก มันบ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ย หน้าฟ้าหน้าฝน อ่าคลิปนี้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อ โอเค คลิปนี้ บายบาย